สวัสดีจ้า มาจ้า กินข้าวก่อนไปทำงานเนาะพี่น้องเนาะมากินข้าวนำแม่ณีเด้อจ้าเด้อ มากินข้าวเช้าจักหน่อย ผมก็บ่แห้งหรอกพี่น้อง มาจ้ามา กินข้าวกับแกงเห็ด ทำทางแกงพี่น้อง ก็เลยเอิ้นพี่น้องกินข้าวคือเก่า เมื่อวานหายไปมื้อหนึ่งคิดฮอดกันบ่เนาะจ้า คิดฮอดกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวบ่กินอะไรก็บ่มีแรงพี่น้องแม่ณีก็เลยเออกินข้าวบอกกับพี่กับน้องก่อนเป็นจั่งใดน้อ ร้อนบ่ แม่ณีคือร้อนแท้ซื้อข้าวต้มก็ได้ห่อหนึ่งพี่น้อง ไว้ไปกินกับไข่เค็ม กินมันน่ากินบ่ได้เนาะพี่น้องบ่แซ่บกินกับข้าวต้มนี่มันกินได้ แม่ณีก็เลยว่าเออกินข้าวจักหน่อยก่อนนะ แดดมันร้อนหรือบ่ก็บ่รู้แม่ณีปวดหัว น้องแม่ณีจะให้เบิ่งปลาทูต่างๆ ปลาทูแมวนะพี่น้อง ปลาทูแมว <laughs> มาเด้อจ้าได้กินข้าวนำกัน บ่ได้หาไปไสดอกพี่น้อง ย้านพี่น้องเบื่อเนาะจ้ะ เบิ่งซุมื้อเบิ่งแต่เก่าเก่าเดิมเดิมแล้วย้านเบื่อ เออ เว้นจักมื้อหนึ่งก็ได้แต่พี่น้อง เบื่อนะพี่น้อง แซ่บมีแจ่วพร้อมเด้พี่น้องใส่บักกอกแจ่วเรา กินกับปลาทู เดี๋ยวมื้อใดว่างๆก็แม่ณีสิไปซื้อขาตั้งกล้องใหม่ ว่างๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งนี่ก็เบิ่งแม่ณีไปก่อนเบิ่งแต่หน้าแม่ณีก็ได้ดอก ตกก็ตกร้อนร้อน แกงเห็ดเลยแกงเห็ดเฟี้ยงเลยพี่น้อง ตั้งๆต้องใช้แบบว่า ว่างพี่น้อง เฮ็ดแต่กับข้าวเฮ็ดคลิปนะพี่น้อง <laughs> ไม่ได้ได้โอกาสกินนะพี่น้อง ต้องบ่ค่อยมีงานหรอกพี่น้องเย็บผ้า งานเนี่ย เราก็เลยเฮ็ดแต่คลิป แต่ของแม่นี่งานหมด มีไปอยู่ไสก็มีพี่น้อง มันเป็นงานที่หนักมากคืองานนวดพี่น้อง นวดหนังเนี่ยโอ้มันนี่เบียกไว้เลย <coughs> อืมกินยำใดก็เตรียมยำนั้นมาเลยจ้ะเด้อ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe คือเก่าหั่นล่ะ บ่ถิ่มจะปากันเด้อจ้ะเด้อ ลิงเข้าว่าสามารถไปแพงน้องอีสิมากรุงเทพ ก็ไกลไกลพี่น้อง น้องบ่ได้มากรุงเทพถึงมาสมุทรปราการ นอกจากนั้นอยู่แถวปริมณฑลพี่น้อง ก่อนเป็นฤดูกาล นี่ล่ะสองสามสี่นี่ล่ะ บ่มีโซนแถวนี้เลยพี่น้อง มันกินถึงไห้นะพี่น้อง จักแสบแนวใด มันกินข้าวพี่น้องแล้วเช้า เราจะได้กินยากินหยังเนาะพี่น้อง ว่ามันบ่แซ่บใจไปเด้อพี่น้อง อืมโดยหัวฝีมือกัน อื้อหือ คำสุดท้ายพอดีเป็น ของแซ่บอยู่หม้องนี้พี่น้องของปลาทู ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เอิ้นพี่น้องกินข้าวนำเด้อจ้ะเด้อบ่ได้หายไปไสคือน้องคือเก่า แต่ย้านพี่น้องเบื่อก็เลยอื้อหายไปจักมื้อหนึ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคือเก่าแม่ณี channel ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่ติดตามแล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้บ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า